น้องทำสำเร็จดูดิ
อัดฉีดเท่าไหร่ครับอัดฉีด
เดี๋ยวไปเย็บก่อน
แสนห้า
เท่าไหร่
แสนห้าครับ
แสนห้า
แสนห้า
นี่ฮะ
ครับ
นี่คือ
จากใครบ้างครับ
จากบอสจีแล้วก็
เสียจี
เบา
บาว
แผล
บึงการ
บึงการ
แตก
โอ้โห
ห้าหมื่น
นี่ครับ
แสนห้ายังไม่รวมค่าตัวอีก
แพทย์แพทย์สนามกรรมการต้องยุติ
สุดยอดจริงๆครับ
ยุติการชกแล้วก็ให้แพทย์ตรวจดูนะฮะนี่ฮะแล้ว
ไปเย็บก่อน
ตอนยกสี่ใช่ไหมเมื่อกี้ที่น้องบอกว่า
ใช่
มึงแพ้แล้วนะ
โอ
เดินให้สุดนะอัดฉีดทั้งแสนห้านะชีวิตนี้มึงยังไม่เคยได้นะ
้ โอ
ครั้บแต่ผมว่ามันมันมันดวงน้องด้วยเลยมั้งครับเขาก็เขาเขาแลกไงแล้ว
โอ้ เขาแรกเขาแรกเขาแรก
มันแล้วมันเป็นจังหวะของเราเราก็เลยได้ไปแต่ถ้าเป็นจังหวะของเขาเราก็หลับเหมือนกัน
ใช่ เขาบอกว่าเขาเป็นมวยหมัดนี่คุณศึกเขาเขาเขาบอกว่าเขาเป็นมวยหมัดเขาต้องเขาเป็นมวยอะไรนี่
ผมยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยวบางทีก็มีขวางหน้า
เออเออใช่บางทีเขาเตะ
บางทีก็เตะขาบางทีก็เข่า
โอ้ คือเป็นมวยครบเครื่องว่างั้น ไม่ไม่เพราะว่าเขาเขาไปแลก
แล้วแต่ แล้วแต่มันจะแพ้ลูกไหนดีกว่า <laughs> มันก็เลยจะปรับเปลี่ยนเกม
เขาไปเขาเขาไปแลกกับมวยหมัดอาชีพเลยนะมเหศวรเนี่ย
ก็ไงครับเราฟุก
โอ
เราได้จังหวะมากกว่าเขาอ่ะตามมา
้ โอ้คงไม่พูดหรอกครับคงฝีมือแหละ
โอ้แต่เขาแข็งมาก
โอ้
ถ้าไม่โดนบัตรก็
ตอนตอนแตกตอนแตกเนี่ยตอนแตกนี่ตอนนั้นเนี่ยหมดอะไรตายอยากไหมครับเอาถามตรงๆเลยเอาตอนแตกเยอะแตกเยอะ
ไม่รู้จะเป็นยังไง มัน ไอ้ขุนศึกนี่มันสะดุ้งมันกลัวเลือดนะเห็นไหมลองลองลองสังเกตมันกลัวเลือด
เออใช่ใช่ใช่เออใช่
คือเขาน้องมันตกใจเลือดอ่ะเลือดออกเยอะแล้วมันอย่างนี้อย่างนี้ทั้งที่แผลไม่เยอะ
โอ้โห เออเออใช่แผลแผลตรงนี้แผล
ใช่ก็บอกแล้วเอ้ยชกได้ไม่เจ็บตอนแรกมันก็ทำแบบเข้ามุมนะกรรมการจะจับ
ครับ โอ้โห เออเออ ครับเออใช่ใช่
นิดเดียวเด็กมันไม่เคยแตกเยอะขนาดนี้มั้งครับ
สนุกฝากกันมาติดตามเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับผม
ก็ขอฝากก็ ตั้งใจทำมวยตลอดแหละครับก็อยากจะพูดแบบเดิมแบบเดิมแบบเดิมนี่แหละถ้าแพ้มาก็ขออภัยจะปรับปรุงเรื่อยๆครับ
ฮะ ครับ ครับผม โอ้โหขอบคุณมากครับนี่คือเสี่ยหนุ่มที่นี่มวยไทยนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดี ครับ